พี่น้อง การพ้อกันของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง เป็นที่จับตามองของ FC ในวันที่ 2 มีนาคม 2567 ว่าสิเป็นลักษณะใดอยู่อำเภอศรีธาตุนั่นแหม FC ผู้หนึ่งลาวมาโพสต์บอกว่า ตั้งใจมาเบิ่ง ตั้งใจเบิ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทอง รอเบิ่งจนว่าเดิกว่าเขาเจ้าสิร้องเพลงคู่กันบ่ แล้วก็ผิดหวังเพิ่นบ่ร้องเพลงคู่กัน พะนะว่า คันแม่นสมัยแต่กี้เนาะ เพิ่นไปขึ้นเวทีนำกัน บางจังหวะเพิ่นก็สิร้องเพลงคู่กัน หยอกกันเว้าม่วน หยอกกันม่วนซื่น หยอกอันนั่นหยอกอันนี้ หยอกเรื่องในมุ้ง หยอกเรื่องนอกมุ้ง FC ก็สิเฮม่วนซื่นกันแตกเซลเซล หลังจังหวะก็สิฟ้อนลำซิ่งเกี่ยวกันเนาะ ฟ้อนเกี่ยวกัน จังหวะพอเด้ากะเด้า <laughs> แฮ่งเฮ็ดเป็นตาฮักก่อตั้งแต่กี้นะพี่น้องเอ๋ย เป็นตาหยอกกะหยอก เป็นตาเกี่ยวกะเกี่ยว เป็นตาเด้ากะเด้า <laughs> เด้าสูตรอันนั่นนะ ฟ้อนเกี่ยวฟ้อนนี่กันนะ FC กะถ่าเบิ่ง บางจังหวะกะร้องเพลงคู่กันม่วนซื่น FC กะถ่าเบิ่ง แต่แล้วกะผิดหวัง เขาเจ้าบ่ร้องเพลงคู่กัน พะนะว่านะ ผู้ลางคนสังเกตว่ายืนไกลกันต้องว่าหลายวา พะนะว่านั่น
มิวสิก หรือว่าช่องยูทูบมาโตเกียวมิวสิก ขอบคุณพ่อแม่เฮาหลายๆ เด้อ
ครับผม มีโอกาสหน้ามาใหม่ เรียกใส่เรียกสอยพี่บ้านฟินแลนด์ได้ ในบนเวทีแสงทองฟินแลนด์ แพรวพราวแสงทองครับ ขอบคุณอะไรครับพี่น้องครับ
นี่คือศิลปินโตเกียวมิวสิกครับ เสียงปรบมือสวดๆ ค่ะ
นั่นน่ะ โอ้ย เว้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใด ใหม่ๆ อยู่เนาะเฮ้ย ก็ให้เขาเจ้าตั้งหลักแหน่จักหน่อย จูจ๋าหาแล่นซุมเจ้าก็ให้เพิ่นเป็นคือเก่าโลดก็บ่แม่นดอก เพิ่นไปขึ้นเวทีให้ก็ดีละล่ะเนาะเฮ้ย มันก็เป็นจุดเริ่มต้น ซ้อมไปก่อน ซ้อมไปก่อน ผู้ลางคนคันมีสองฝ่ายเด้ FC ก็ได้ คันผู้ลาง FC ผู้เข้าข้างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ดีละละ เลิกกันโลด เจ็บแล้วจำนะคือคน เจ็บแล้วทนเด้อคือควาย พุ้นเด้ว่า <laughs> ผู้ลางคนเพิ่นก็อยากให้ ผู้ลางคนก็ FC แพรวพราว มันก็โจมตีฝั่งนี้ ผู้ลางคนก็อยากให้กลับคืนมาหากัน โอ้ย อยากให้ฮักกันคือเก่า อยากพ้อบรรยากาศคือเก่า อยากให้ปีสีชมพูคือเก่า ข้อยนี่จักสิยืนอยู่ทางใดพี่น้อง การเสนอข่าวทางแพรวพราว FC ผู้ใหญ่บ้านพะนะ ข้อยบ่เบิ่งเจ้าแล้วพะนะว่า <laughs> การเสนอข่าวทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กัน เจ้าน่ะเข้าข้างแต่ผู้ชายพะนะ โอ้ จักสิว่าจั่งใด ข้อยประกาศจุดยืนตอนนี้ ข้อยบ่เข้าข้างผู้ใด ข้อยเข้าข้างน้องนาริตากับน้องโตเกียว ข้อยสงสารเด็กน้อยตาดำๆ <laughs> เพราะเด็กคือผ้าขาว เด็กคือผู้บริสุทธิ์ เด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลย ซุมเจ้าบ่เห็นใจเด็กน้อยติ <laughs> ข้อยบ่เว้าหลายดอก เว้าหลายมันเป็นว่าเอาความรู้สึกส่วนตัวมาเว้า เอาเป็นว่าเฮาให้กำลังใจสู่ผู้สู่คน ให้กำลังใจทุกการตัดสินใจ เพิ่นสิไปลักษณะใดก็ตามซ่างเนาะ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่คนก็ซ้อม ซ้อมเด้ บ่ซ้อมแต่หน้าเวที ไปซ้อมฮอดหลังเวที ตอนอันเพจนี่ลุยออก อันมาโพสต์ตอนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาฮอดใหม่ๆนั่นแหม เขาเจ้าก็นั่งคุยกันเนาะ มีน้องซี่ มีครูชินจัง พอแต่น้องซี่แก้มกับน้องคอปเตอร์ลงมา น้องคอปเตอร์ก็มากอดพ่อบิ๊กเพิ่น คิดฮอดพ่อฮ้าย น้องชินจังก็มากอดคุณครู โอ้ น้องชินจัง พันว่า น้องซี่แก้มก็มากอดครูชินจังเพิ่น บัดนี้นี่น้องเพลงก็มาไหว้สวัสดีพ่อบิ๊ก พ่อบิ๊กก็บอกว่าอยู่ไปอยู่ทางใดก็อย่าดื้อเด้อ FC สิได้ฮัก พะนะว่าสอนลูกสอนเต้าดีดี แต่ว่าเขาเจ้าก็สังเกตว่าหลังเวทีน่ะ พ่อบิ๊กกับแม่แพรวน่ะ บ่แนมกันเลย บ่สบตากันเลย พะนะว่า ผู้แนมก็แนมดีดีก็ <laughs> แต่จั่งใดก็เป็นกำลังแรงใจให้สู่กำสู่ฝ่ายเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 3 นี่แพรวพราวไปแสดงอยู่บึงกาฬ แต่ว่าพ่อบิ๊กเนี่ยไลฟ์สดสตรีมมิ่ง แม่แพรวก็โพสต์เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้ ลาวโพสต์เป็นกำลังใจให้อันการไลฟ์สดนะ ให้ทุกคนปังๆ แล้วก็ให้กำลังใจพี่น้องเอ๋ย ผู้ใดบ่ทันซื้ออันบัตรไลฟ์สดฟ้าวซื้อเด้อ มื้อนี้นะ มื้อนี้ผู้ที่มาเด้อ ก็มีครูชินจัง มีน้องซี่แก้ม น้องคอปเตอร์ น้องเพลง น้องลีโอ บัดนี้พ่อบิ๊กลาวก็เว้าเด้ ลาวเว้าว่าสำหรับสมาชิกโตเกียวมิวสิก ผู้ใดสิอยู่ต่อก็อยู่ บ่ได้บังคับจิตใจผู้ใด พะนะว่า ผู้ใดสิไปก็ไป เอาที่สบายใจ พะนะว่านะ เพราะว่าโตเกียวมิวสิกเนี่ยสิเปิดออดิชั่นรอบใหม่ วันที่ ถ้าข้อยจำบ่ผิดเด้อ 1 2 3 4 เมษานี่แหละ สิออดิชั่นรุ่นใหม่ เพราะว่าลาวสิส่งเสริมคนรุ่นใหม่ไปเรื่อยๆ ลูกหลานผู้ใดสิไปสมัคร ไปสมัครเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ลาวสิออดิชั่นเข้าโตเกียวมิวสิกพี่น้อง มื้อนี้นอกจากศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิกแล้ว มื้อนี้อันคะแนนนัทชนันติสิมาพี่น้อง แล้วก็ลำเพลินวงศกร ห่อหมกฮวกเอาไปฝากป้า แล้วก็ให้เจ้าลอยอ่องลองนั่นแหม มาเด้อ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม สตรีมมิ่งไลฟ์สด EP แรกของโตเกียวมิวสิก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรตั๋วปิด เข้าไปซื้อด่วนในโตเกียวมิวสิกเด้อ ทักข้อความเข้าไปในเพจเพิ่นพะนะว่า แล้วผู้ใดสิจ้างงาน อันผู้ใหญ่บ้านลาวก็ฝากเบอร์โทรมาไว้ ให้โทรไปโดยตรง ผู้ใดสิจ้างงานไปคอนเสิร์ตนะ เพราะว่าข้อความนี่มันหลายหลาย อ่านบ่ทันก็สิแม่นอยู่ดอก ช่วงนี้ข้อความเขาเจ้าทักไปซื้อบัตรโตเกียวมิวสิก บัตรละ 139 บาท พี่น้องเอ๋ย ผู้ใดสิไปเบิ่งโตเกียวมิวสิก คันผู้ใดสิไปเบิ่งแพรวพราวแสงทองไปจังหวัดบึงกาฬเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ ข้อยฮักทุกฝ่าย <laughs> เพราะว่าเรารักทุกคน <laughs> คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ